สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ระน้อยกาฬสินธุ์นะครับ เมื่อนี้บรรยากาศอยู่ที่โดมซ้อมนะครับ มาซ้อมเหมือนเก่าเหมือนเคยนะครับ พักไปหนึ่งวันนะครับสำหรับการซ้อมของทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ แล้วก็มื้อนี้เราก็กลับมาซ้อมอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศนะมื้อนี้ฝนตกรินปรอยๆเนาะ ฝนตกรินปรอยๆเลย บรรยากาศอากาศก็รู้สึกว่า อากาศดี <laughs> ฝน ฝนบ่ตกแรงมันก็เลยว่าอากาศมันดี เออ อากาศดี อากาศชุ่มชื่นนะครับ ทางร้อยเอ็ด ขอให้ฝนอยู่แต่ร้อยเอ็ดเด้อ อย่าไปทางสารคามเนาะ ให้ฝนอยู่แต่ทางเรานี่ล่ะ เพราะว่าทางเราอย่าเพิ่งแดดมา <laughs> ถ้าแดดมาเราสิร้อน สารคาม เอ่อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้ก็เปิดฤดูกาลนะครับ ก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะครับ ขอให้ฟ้าฝนเป็นใจ ให้ได้เปิดการแสดงได้โชว์ผลงานให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสุผู้สุคนนะครับ เบิ่งแล้วก็ขอให้ศิลปินหมอลำนะครับ ทุกท่านนะพี่น้องเราเนาะ ให้เฮงๆหมานๆสุคนนะครับ ขอให้การแสดงมื้อนี้ประทับใจของ เอฟ ซี แฟนคลับคนเบิ่งนะครับ ทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเลยนะครับ เดี๋ยวพาทัวร์บรรยากาศนะครับ นี่กำลังจัดสถานที่นะครับ เราพักไปวันหนึ่ง ตรงนี้เนาะแต่เป็นนี่ขยะขยะโอ้โห เราไม่ได้ซ้อมวันหนึ่ง เมื่อวานไปไหนแป้งกลับบ้านไหม กลับบ้าน มาแต่มาบอก
เนี่ยค่ะ เจ้าไปวัด เจ้าพากันไปวัดกับพวกเต้ยไหมคะ
อ๋ออยากไปอ่ะ โอ้ผิดฮะฮะ
เพิ่นสิมากบ่บ่แม่
บางคนทำความสะอาดเขาเจ้าต้อง
เอาว่าหันไปหยังคือหก
ฮะ
เพิ่นเอาหยังมากองไว้
คุณจะเห็นกินยาสูบบ่พุ่น
โอ้ย
อันนี้ดอกกุหลาบทองบ่นี่
เออคนละอันคนละอย่างคนละอย่าง
ร้านนั้นบ้านบ่
เออร้านนั้นร้านล่ะ
เออ คนละคนคนละคนคนละคน
สิขายได้อยู่เด้เนาะ
ดอกกุหลาบทองก็เริ่มเป็นกระแสน่ะเด้
เออ น้องๆก็เตรียมความพร้อม โอ้ชุดโชว์มาแล้ว อันนี้ชุดนะครับ กระบะปีกกระบะขนเนาะ กระบะพวกขนพวกหยัง อ่า ได้หยังกินแม่มื้อนี้ ผัดผัก
มันต้องอัดเสียงสาวก่อน
ผัดผักใส่หมูกับตำบักหุ่ง โอ้เลิศ สวัสดีค่ะ
จ้า
ชุดหยังก่อนเนี่ย
มาได้จักอัน สูตรใหม่สูตรงามค่ะ
นะ
ใช้ป้าให้เอาเข็มซอยเอาออกมาขอสิซอย ว่าถามมาเป็นน้ำขังไป
บ่นี่แม่เอามา
คือตรงซอยทั้งนอกทั้งซอยทั้งในเหรอเนี่ย
อันนี้ก็ชุดตินั่น
สูตรเหรอเนาะค่ะ สูตรงามอยู่ทั้งใน
เออ ชุดราตรีนะจ๊ะ ราตรีประยุกต์บ่
ถ้าต้องการจังไหนป้าขีดอีกกว่าแน่เพียง
มันบ่มีแนวขีดกะกะเอาตังคิดว่าจะของอันนี้ล่ะใส่เข้าไปแล้วก็บีบทั้งข้าง
คิดไว้
เออ
เขานี่
พี่
เอ
การประกาศไว้บ่
อ เขายังโง่ปานนั้น
หน้ามึงใส่เบิ่งแนวมึงใส่ได้บ่นี่ จะใส่บ่ได้ ใส่บ่ได้
มันซื้อมาหยัง
ไปซื้อมาหยังอยากไปซื้อมาหยัง ซื้อมางาม
โอ้ยซื้อมาแต่แถวไปเอาอีพ่วงใส่
เอาก็ชุดเจ้าสาวแท้เนาะ
เปิดอีพ่วงมาเบิง
เจ้าสาวเก่า
มันใส่พอดีบ่ไปไปล่องเอิญมันมาเบิง
ใส่บ่ได้หมายถึงมันใหญ่คือมันน้อย
มันใหญ่
เอาก็เอาเข้าแหล้วเนาะมันใหญ่
ต้องมีบ่ต้องมีพ่อ
มันเป็นชุดประมาณนี้หรือ
บ่ได้
คิดว่าถ้าเอา
เปล่า
คุณก็บ่ได้
เขาปึ๊บไปแล้วอย่างมันตลกมันอย่างมันบ่สวย
เพิ่งซีบ่มีเพิ่งบ่ได้
คิดแบบนี้
ซีบ่มีเนี่ยเปลี่ยนซี
ซื้อมาหยัง
แต่มันคือ
คือก็นี่ก็มี
คือก็ดีงามพร้อมดี
เออถ้างามกว่านี้อีกไม่เห็นว่าเมียหอยเราไปซื้อมาหนังกับบิกกี้ แล้วไปมาว่าไปกระสอบคุณ
เอสะโลด
เทซาโลกเลือกเอาเพิ่นว่า แล้วยังซื้อได้ถือก็นี่ตัวละห้าสิบบาทหนึ่งเราไปซื้อ
เขาก็เฮ็ดตรงๆมาเลย
โอ้ยโอ้ยเสียดายเงินเลย
จาม
เท่าใดสุดเท่าใดนี่ ฮะ
ละสองร้อย
สองร้อย
สองร้อยเขาก็บ่พร้อมใส่ <laughs> ก็ได้ซื้อสุดจังสีมันเขาก็บ่พร้อมใส่เนาะ
จังไหนนี่
ชีพก็ใส่บ่ได้
มันเป็นเซตจั่งซี้เออพอดีล่ะมึงขึ้นไปมีลูกฉากนั้น
มันบ่ใส่มีลูกนี่แหละ
บ่
อยากใส่แบบงามเนี่ย
เอา
งาม
โอ้ ก็ให้มันไปนำชุดนั่นล่ะคนก็ได้ อย่าให้ชุดโดดออกจากคนหลายนะบ่เนาะ
จังสี่ก็ใส่โลด
เออ
กระสมล่ะล่ะ นี่ลองให้แม่อ่อนใส่หรือว่าพอดีวะ ชุดนี้
เออเอ็มบอนใส่ได้อยู่
ลองใส่จะชุดไป ลองแบบว่า
สั่งอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันสั่งเยอะจนลืม
เกิบแน่เลย เธอสั่งเกิบเหมือนเราเหรอ
สั่งคือ
พี่น้องครับเดี๋ยวเรา ไปเจอกันคลิปหน้า นะครับ แต่นี่ก็จะเข้าแบบบรรยากาศ การซ้อมนะครับเป็นซ้อมรำ ซ้อมรำแล้วก็ ช่วง แลงๆก็จะเป็นซ้อม รำใช้ดนตรีนะครับแล้วก็น้องๆแดนเซอร์ก็มา ซ้อมนะครับ ก็จะเป็นการซ้อมใส่แบบ ดนตรีแล้วก็แดนเซอร์นะครับ ซ้อมพร้อมกัน นะครับ
บล็อกค่ะ
สวยมาก
ไม่เชื่อ
เอาอันนี้ใส่ฟิลเตอร์ให้แล้ว
มันย้อนแสงปะ
ไม่ย้อน
นึกว่ามันจะย้อน
ไม่ย้อน
เหมือนย้อนหมอลำไหม
อยากรู้เข้าไปดูในคลิป
ย้อน ไม่ไม่ดู
เนี่ยไม่ย้อนจริงๆ อย่าเอามือกันมันไว้เดี๋ยวมันไม่ฟิลเตอร์ไม่จับหน้า
เอาเขาอยากดูคนถ่ายบ้าง
เอาเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงพี่ใส่พี่เอาใช้ TikTok ถ่ายเนี่ยเห็นไหม
โอ้โห อุ้ย สวยมาก หน้าเรียวไม่ไหวอุ้ย
หน้าจริงก็เรียว
ถ่ายเลยค่ะ
โอเคไปแล้วนะครับ